นะครับอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูซึ่งในวันนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูได้เดินทางมามอบสื่อ
ก็ถ้าอย่างนั้นนะครับอย่าวิ่ง นะครับ เขตเลือกตั้งที่ห้าครับ
วัสดุอุปกรณ์
เขตเลือกห้า
เพื่อใช้ในการเลือกนายก
ไม่รู้จักเรานะครับที่เขตห้า
องค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
เขตเลือกตั้งที่ห้า
นายสุรศักดิ์ อักษรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยการส่งมอบหีบบัตรเลือกตั้งให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารและวัสดุอุปกรณ์อย่างรัดกุมในทุกขั้นตอนก่อนส่งมอบไปยังหน่วยเลือกตั้งทั้ง เจ็ดร้อยเก้าสิบหก หน่วยเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตโปร่งใส
การเลือกตั้งครั้งหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยมีพ่อแม่พี่น้องมาใช้สิทธิ์นะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการ ในครั้งนี้นะครับเราก็มั่นใจนะครับด้วยความพยายามจากทุกส่วนนะครับและก็การโฆษณาประชาสัมพันธ์เราก็อยากให้พี่น้องมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากนะครับซึ่งเราคาดว่าอยากจะได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โดยจังหวัดหนองบัวลำภูได้ทยอยส่งมอบหีบบัตรและวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งไปยังหน่วยเลือกตั้งพร้อมกันทั้ง หก อำเภอในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งจังหวัดหนองบัวลำภูมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงราว สี่แสน คน ด้านนายกิติคุณสิริโยธาผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยันมีความพร้อมทั้ง เจ็ดร้อยเก้าสิบหก หน่วยเลือกตั้งจึงขอเชิญชวนออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากๆ
เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ ก็คาดว่านะครับ ในปีนี้นะครับเป็นการเลือกตั้งครั้งที่สองหลังจากที่มีพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นปีหกสองมานะครับปีหกสองก็ คาดว่าจะมีประชาชน สนใจที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะ นะครับก็ฝากเชิญพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน นะครับ
ไรก็ตามในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนสามารถออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยนำบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งบัตรที่หมดอายุก็สามารถใช้ได้หรือบัตรที่ทางราชการออกให้ซึ่งมีรูปถ่าย มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เลือกคนที่จะเข้ามาบริหารท้องถิ่นของท่าน แสดงพลังให้เห็นว่าจังหวัดหนองบัวลำภูรักประชาธิปไตยรวมใจกันไปเลือกตั้งธนพลพยับกลาง สวทหนองบัวลำภูราย